เอื้อผมโดนยิงเออเออหมอมาช่วยทีเออ เออ
คุณบาดเจ็บตรงไหนมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เออเออผมนอนขนาดนี้คงไม่บาดเจ็บมั้งครับ เฮ้ย
โอเค ไอ้บอสจัดไปถอยหลังมารถพยาบาลมา จริงเหรอ
เออเออช่วยผมทีครับคุณหมอเฮ้อเออ
ไม่นะครับเป็นไรไหมครับ
เออเออเออ ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
คลิปมันนานไปแล้ว
อ่างั้นพี่ป๊อปขายกรุ๊ปเลยสิ
โอเค อ่ะกุ๊ป pakerew นะผมอย่าลืมเข้ามาด้วยล่ะก็ตอนนี้เดี๋ยวยังไม่โปรโมทช่องนะโปรโมทกุ๊ปไปก่อนแล้วเสื้อยังมีไม่กี่ตัวเดี๋ยวเรามีเสื้อก่อนแล้วค่อยโปรโมทนะอย่าลืมเข้ามาด้วยล่ะโอ้โห
แอบทำอะไรบ้านฉันน่ะ
โอ้โห โอ้ยวันนี้เล่นน้ำ เอ๊ เล่นน้ำเหนื่อยๆหาอะไรกินดีป่ะ เออ ไอดินกินอะไรดี
กินอะไรก็ได้
เสียงโคตรซืดเลย เออยังไม่รู้กินอะไรดีอ่ะ เอมันมีเซเว่นกับแมคโดนัลล์อยู่ด้านหลังอ่ะ น่ากินดีเนาะแต่ว่าบางทีก็รู้สึกหิวน้ำเหมือน อยากกินน้ำมะพร้าวอ่ะ น้ำมะพร้าวน่าอร่อยดีนะ
โอ้โห แกจะกินมะพร้าวของข้าหรือแต่เสียใจ พระเจ้าของโคโคนัทในเรื่องข้าแล้วว่าแกไม่มีสิทธิ์กินหรอก
โอเคไม่กินก็ได้วะ เอ้ยงั้นเดี๋ยวไปกินแมคโดนัลล์ด้านหลังแล้วกัน เอ้า เดี๋ยวนี้เขาเรือดำน้ำมาสำรวจแถวนี้ก็ด้วยเหรอ เรือดำน้ำเขามาสำรวจแถวนี้เหรอ วุ้มโอเคงั้นไปกินกันเลยไป ว้าย โอ้ยเมื่อกี้ขับรถแล้วขับรถแรงเกินโอ้ย เจ็บไปหมดเลยระบมไปหมดแล้วโอ้ยเข้าเซเว่นก่อน
สวัสดีค่ะรับเลยดีค่ะ
เออเออขอ
เละกลายเป็นเลโก้
ขอเอ่อซาลาเปา ใหญ่ๆไม่เล็กและก็ใส่หมูเนื้อไก่ รสชาติเหมือนจระเข้ที่หนึ่งครับ เอ้าเซเว่นนี่ไม่มีน้ำเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
ว้า แม่งเซเว่นห่วยแตกเฮ้ยไม่มีน้ำเออเออ
คุณลูกค้าบอกอะไรนะคะ
เออ เออไม่มีอะไรครับผมแค่บอกว่าเซเว่นร้านนี้สะอาดมากเลยครับ เออ เฮ้ยแม่งกว่าจะออกมาได้ เออ เฮ้ยมีเด็กเต้นบีบอยด้วยให้ตังค์เลยเหรอ เก่งมากเลยลูกเอ้ย เดินเข้าไป เออเออแมคโดนัลล์สวัสดีครับผม ต้องการ เบอร์เกอร์ใส่ขนมปังไม่มีไส้ แล้วก็ใส่ขนมปังที่มีไส้แล้วก็เอา ผักจากสวนออร์แกนิกแล้วก็เอาเป็นเนื้อหมูจากฟาร์มที่ สกลนครแล้วก็เอา หางนกยูงแปะราดซอสมะเขือเทศที่มาจากสวีเดนแล้วก็เอา เอ่อมายองเนสจากรัสเซียที่หนึ่งครับ เดี๋ยวขอกินละ เนี่ยแมคโดนัลล์ร้านนี้ดีเนาะมีเด็กเขามาเต้นอะไรอยู่ข้างบนด้วยเนาะดินเนาะ
<laughs> มันสืบเลยครับ <laughs>
ร้านนี้เป็นร้านที่ดีมาก ขอบคุณครับผมผมจะกินให้มันอร่อยเลยฮะ แล้วทำไมร้านนี้มันแฟนตาซีนะครับเนี่ยทำไมผมสั่งแป๊บนึงนะครับผมสั่งไอ้ เบอร์เกอร์แล้วขนมปังอยู่ไหนอะ
อันนี้เป็นเบอร์เกอร์สุดพิเศษของทางร้านนะครับมันเป็น special ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งอะไรได้แต่เมนูนี้นะ
อ๋อคือบังคับเมนูใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับมันคือการโปรโมททางอ้อมยังไงล่ะ
เฮ้ย ก็ได้ก็ได้วะ ร้านยาเบื่อเหนือวะเนี่ยกินสักทีวับเออเดี๋ยวตื่นมาเล่นคอมดีกว่า เช็คข่าวนี้ด้วย พัน sub แน่วันนี้พัน sub แน่ กดดูปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเอาเอา เอา เก้าร้อยห้าสิบเอา ยังไม่พันอีกเหรอโอ้แม่งเอ้ยเมื่อไหร่ทำคลิป เมื่อไหร่จะได้ทำคลิปไอ้นี่วะฉลองโอ้ยอยากทำคลิปก็อยากถึงพัน sub อ่ะ เล่นเกมกับเพื่อนต่อก็ได้วะ เอ๊ะ วันนี้เหมือนเขามีงานวะ เดี๋ยวไปงานแถวบ้านดีกว่าโอ้ย วันนี้มีปาร์ตี้สังสรรค์ในผับวะ ชิวๆเนาะซะเนาะ ชิวๆโอ้ยสบายๆเพลงมันดีวะ
ใช่สบายมาก
โคตรชิลเลย
วีอาร์สวยมาก
เออบรรยากาศโคตรดีเลยปลาในตู้โคตรสวยเลยเขาเลี้ยงปลาพันธุ์อะไร ดิ้นไม่หยุดเลย
สวัสดีนะคะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เออไม่มีอะไรครับไม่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 เป็นไรครับ
โอเคค่ะ ข้างบนมีตู้เกมเล่นสนุกสนุกนะคะ
เออเออโอเคครับ
งั้นชวนเล่นได้เลยนะคะ
เออครับครับครับโอเคครับ
โอ้ เกมอะไรวะไม่เล่นก็ไม่เคยผ่านสักทีโอ้ยเกมกระจอกว่ะเอ้ย ยิงสี่ไหมเนี่ยโอ้ยเอ้าแพ้อีกแล้วอ้า มายิงแม่งแล้ว
แม่แม่ sub pakerew เข้ามา sub แล้วแม่แม่กด sub ยังแม่กด sub ด้วยซื้อเสื้อเขาด้วยห้า Robux เองถูก
เอ่อโอ้ย สั่นมีคนมาบอกว่าช่องเราพัน sub แล้ววะจริงดิมันเรื่องจริงดิ แต่จะบอกอะไรอย่างหนึ่งเสื้อสิบ Robux อย่าลืมซื้อกันด้วย เดี๋ยวมีเสื้อใหม่เข้าเรื่อยๆบอกบอกห้า
สิบโลบาท
Robux โอ้ยเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้ราคา เฮ้ย เดี๋ยวไปนึงนะ เออไม่ค่อยมีตังค์ซื้อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมีเสื้อใหม่ราคาห้า Robux ขายแบบเนียนๆนี้แหละช่องเราขายเก่งอยู่แล้วไม่เป็นไร อย่าลืมติดต่อมาด้วยด้วยนะเพราะว่าช่องเราขายเก่ง อ่ะ เฮ้ยแต่ว่าลองหยิบโทรศัพท์มาดูดิ เฮ้ย พัน sub จริงว่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 ให้กับสวัสดีครับตอนนี้คนในช่องpakerewต่อ ก็วันนี้ผมเราจะมาอัดคลิปเนาะก็ใช่แหละเราอัดคลิปแหละอัดคลิปที่เราฉลอง หนึ่งพัน sub ได้เองซึ่งแบบผมอุตส่าห์โอ้ผู้ อลังการไปปะนี่ ก็วันนี้เรามาฉลอง หนึ่งพัน sub เนาะก็ เราก็มีอะไรจะพูดหลายอย่างเนาะวันนี้เนาะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของช่องกันนิดนึงอ่ะ แล้วเรื่องที่เราจะมาพูดวันนี้เนาะก็เรื่องแรกเลยผมขอบคุณทุกคนเนาะที่กดติดตามช่องนี้เนาะก็ขอบคุณพี่ซิวด้วยที่แบบว่าโปรโมทคลิปให้เนาะพี่ซิวเขาบอกว่าใครช่วยอะไรพี่ซิวอ่ะเขาก็จะช่วยนี่ไง ก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่ดูกด sub ให้ผม Thank you very good thank you very much ก็เรื่องที่สองที่ผมจะมาบอกนะผมก็คือเรื่องของ เอ่อช่องผมมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ผมจะอ่า เปลี่ยนแปลงตรงที่ผมจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์เนาะเออผมจะลงคลิปที่แบบตั้งใจตัดอะจะทุกๆวันเสาร์ส่วนคลิปที่แบบว่ารีบๆลงลกๆลงหรือว่าแบบอยากลงจริงๆก็จะลงวันพุธจะมีแค่สองวันก็คือเสาร์กับพุธนะก็เรื่องที่สามนะผมที่เราจะมาพูดวันนี้ก็คือเรื่อง เอ่อกิจกรรม คิว แอนด์ เอ นะผมเดี๋ยวเราจะเปิด คิว แอนด์ เอ เนาะก็ให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนาะคอมเมนต์บอกว่า ให้ให้แท็ก แล้วก็เขียนคำว่า คิว แอนด์ เอ แล้วก็ถามมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเนาะเป็นคลิปตอบ คิว แอนด์ เอ เนาะเออ ส่วนไอ้ละครต้นคลิปนี่ก็ กาวๆนิดนึง <laughs> เออ ไม่เป็นไรฮะ ช่องนี้มันช่องกาวๆอยู่แล้วอย่าว่ากันเลย ก็รัก เอฟ ซี ทุกคนเนาะผมพยายามที่จะตอบคอมเมนต์ทุกคนเนาะถ้าใครคอมเมนต์มาแย่ๆก็จะก็จะไม่ตอบเนาะ เออ ใครที่แบบคอมเมนต์จะดีไม่ดีหรือว่าแบบกลางๆแบบพูดมาแบบ เอ่อพูดมาแบบว่าแบบเล็กๆน้อยๆผมก็กดใจให้แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่กดติดตามมาถึงตอนนี้เนาะก็ผมก็พยายามจะทำคลิปให้ถึงที่ดีที่สุดเนาะอ่ะส่วนเรื่องไลฟ์สดเนาะเรื่อง live stream เดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าผมมีอารมณ์อยากไลฟ์ตอนไหนผมก็ไลฟ์เนาะแต่ว่าจะบอกแค่นี้ว่าที่ผมไม่ไลฟ์สดเลยเพราะว่าไอตัวแอปโดเนทขึ้นจอเขาปิดปรับปรุงเนาะก็เลยทำไม่ได้เออแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะผมขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในตอนนี้เนาะขอบคุณเอ่อทุกคนที่มาแสดงแล้วก็มาร่วมคลิปในวันนี้เนาะก็วันนี้ก็ขอบคุณอ่าบอมเลิฟเนาะที่มาเป็นเอ่อพ่อหนุ่มนักกล้ามหัวโล้นอันทรงพลังในวันนี้เออแล้วก็อีกคนหนึ่งนะขอบคุณไกลนะที่เป็น businessman ผู้คลั่งไคล้ในงานเออทำได้แบบ <laughs> งานจะมาเยอะแค่ไหนฉันไม่กลัวหรอกอีอีแล้วก็อีกคนหนึ่งแฟตโลนะฮะแฟตโลนี่ก็รู้จักกันมานานเออใส่เสื้อใส่เสื้อสวยนะเสื้อสวยนะเนี่ยแหมเสื้อสวยเหมือนกันนะเนี่ยโถ่เอ้ยแล้วก็อีกคนหนึ่งนะเป็นซันเนาะก็เป็นเพื่อนในดิสผมเนาะก็ซันผมจะบอกว่าเสื้อที่ซันใส่อ่ะเขาจะมีกางเกงด้วยมันคือเสื้อมาเฟียกับกางเกงมาเฟีย pakerew ซึ่งมันเอาลงกรุ๊ปไม่ได้ไม่รู้เป็นไรคือลงกรุ๊ปได้ผมขายไปนานแล้วไงเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเสื้อซันออกมานี่ออกมานี่สิเออมันโชว์โชว์เสื้อเนี่ยอยู่นิ่งๆคือความจริงมีกางเกงด้วยกางเกงคล้ายๆกางเกงวอร์มนิดนึงนี่คือเสื้อมาเฟียเนาะซึ่งมันเอาลงขายไม่ได้อะดูดิอุตส่าห์ตั้งใจทำเสื้อ pakerew มาเฟียอุตส่าห์ตั้งใจทำโถนั่งไม่ได้เออมันขายไม่ได้ไปซ้ำไปนั่งต่อก็ขอบคุณซูชิเนาะก็มาร่วมเฟรมในวันนี้ด้วยนะแล้วคนหนึ่งก็ขอบคุณดินเนาะที่ให้เสียงว้ากับเรา <laughs> มันมีเสียงว้าสองคนมันมีกายกับไอ้ดินนะ <laughs> เออขอบคุณดินด้วยเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะตามใจท่านผู้ชมเลยนะก็เออเขาสู้เนาะใครที่พยายามทำคอมเมนต์คนที่แบบพยายามทำ YouTube อยู่อะสู้ๆเนาะผมเชื่อว่าต้องมี <laughs> ผมก็พัน sub ได้ก็เพราะพี่ซิวอะผมก็รู้สึกเขินเหมือนกันแหละเออแล้วก็อย่าลืมนะว่าถ้าไป spin อะไรแบบนี้มันจะมึนหัวแล้วมันจะอ้วกแตกได้ก็อย่าไปทำแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนาะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่
<laughs> เหรอโทษทีแล้วก็อย่าลืมเออนี่นะคอมเมนต์ คิว แอนด์ เอ นะเดี๋ยวผมจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ มาภายหลังเนาะเอออยากให้ผมอยากถามอะไรผมก็ถามไปนะแต่อย่าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเอออันที่ไม่ดีผมจะไม่ตอบนะ ไอ้พวกแย่อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามใจท่านผู้ชมไปนะไปละบ๊ายบาย